สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนนท์ครับ วันนี้ผมจะมาแนะแนวแนวทางในการซื้อเครื่องมือ Milwaukee นะครับ ว่ารุ่น สิบแปด โวลต์เนี่ยมันมีตัวไหนบ้าง วงเล็บป้ายยาสุดๆ ผมเสียตังค์แล้ว จะชวนคนอื่นๆไปเสียตังค์เหมือนอย่างผมด้วยครับ Milwaukee สิบแปด โวลต์ครับ สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียว ผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้ เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเชียร์ให้ทุกคนไปซื้ออุปกรณ์เครื่องมือช่าง Milwaukee ครับ ที่นี่เขาจะมีอุปกรณ์อะไรหลายอย่างเลยนะ โดยเฉพาะเครื่องมือช่างทั้งหลายเนี่ยเครื่องมือทางการเกษตรเขาก็มีนะ เครื่องมือการเกษตร ผมก็โดนมาหลายตังค์แล้วครับ <laughs> โดนมาหลายตังค์แต่เครื่องมือเขาคุณภาพสูงจริงครับ โดยเฉพาะราคานี่ก็สูงด้วยครับ ยังไงก็ฝากให้พวกเราไป ศึกษาดูนะว่ามันจะใช้ประโยชน์กับตัวคุณได้ไหมนะครับ แต่สำหรับผมบางอย่างมันก็ใช้ประโยชน์ได้ก็จะมาแนะแนวแนวทางในการซื้อนะครับ โดยเฉพาะอุปกรณ์ชนิด แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์เนี่ยถือว่าของเขาคุณภาพสูงมากๆเลยทีเดียว ผมจัดมาแล้วเรียบร้อยเสียเงิน มาดูมีอะไรบ้างครับ สิบแปด โวลต์ Milwaukee อ่ะ อุปกรณ์ สิบแปด โวลต์ของ Milwaukee มาดูครับ ว่า เขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะค่อยๆ ขยับไปทีละอันเลยนะ เริ่มต้นอันแรกนะครับ ตัวแรงของเขาเลยครับนี่ครับ นี่ สว่านกระแทกไร้สายครับ สว่านตัวนี้ค่อนข้างจะมีคุณภาพนะผมอยากได้มาก เรียกว่าใช้แทนสว่านไฟฟ้าได้เลยทีเดียว เรียกว่าสว่านไฟฟ้า รุ่นถูกๆนี่ก็ถึงขั้นแพ้เลยนะ อันนี้มันชนะตรงที่ราคาแล้วผมดูนะ <laughs> มันเป็นสว่านกระแทกได้ครับ แล้วก็เจาะเหล็กเจาะปูนเจาะไม้เจาะคุณภาพ ได้ดีทีเดียวนะครับ แต่ราคาสูงนิดนึง ใครที่เริ่มต้นกับไอ้เจ้าตัวนี้นี่ ต้องซื้อ ตัวเครื่อง ไม่พอ ยังจะต้องซื้อเอ่อแบตเตอรี่ ซื้อแบตเตอรี่เสร็จไม่พอ ยังจะต้องซื้อเครื่องชาร์จอีกครับ เซตนี้ก็ แตะหมื่นนะ สว่านตัว <laughs> แตะหมื่น แต่ถ้าใครที่มีแบตเตอรี่แล้วนะครับโดยเฉพาะ Milwaukee เขาจะใช้แบตเตอรี่แบบโมเดลเดียวกันแทบจะทุกรุ่น ถ้าเป็นจำนวนโวลต์เท่ากันมี สิบสอง ก็ สิบแปด โวลต์นะ ถ้าหากใครมี สิบแปด โวลต์ก็จะถือซื้ออุปกรณ์ที่เป็นขนาด สิบแปด โวลต์ ไม่ว่าตัวไหนก็แล้วแต่ก็ยังใช้แบตเตอรี่ตัวเดิมได้ ก็คือซื้อแบตเตอรี่กับเครื่องชาร์จมาเซตหนึ่งแล้ว แล้วที่เหลือเราก็ซื้ออุปกรณ์มาใส่ ต่อไปเรื่อยๆครับ นี่ตัวแรงของเขาตัวเด่นเลยนะ ตัวอันอีกตัวหนึ่งไอ้นี่ก็ เด่นครับ พอกันเลย อ่าอันเมื่อกี้นี้สว่านกระแทกอันนี้เป็นไขควงกระแทกอันนี้เหมาะกับคนขึ้นไปบนหลังคาบ้านจะไปยิงหลังคาไม่เล่นชีตนะหรือว่าไปไขน็อตไข แทนใช้แทนไขควงอ่ะเขาบอกกันว่าหัวแฉกหรือหัวแบนของน็อตเนี่ย จะไม่ค่อยเยินจะเยินยากแล้วก็จะไขเข้าลึก ถึงจะหนืดถึงจะฝืดยังไงมันก็ไขเข้าครับ มันมีระบบการกระแทกที่จะช่วยนำทางทำให้เจ้าหัวน็อตเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปได้เยอะ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เป็น ไขควงกระแทกแบบระบบไฮบริดอันนี้ผมไม่คุ้นกับมันเลยนะไม่ค่อยมีใครนิยมเลยผมไม่รู้ผมไม่ค่อยคุ้นไม่แน่ใจว่าข้อมูลเขาจะเป็นยังไงนะครับก็ราคา ซีด เก้าพัน กว่าอันนี้ตัวหนัก อันนี้ครับ ปึ๊บ อันนี้บล็อกกระแทกไร้สาย สิบแปด โวลต์ขนาดทั่วๆไปไอ้เจ้า บล็อกกอแกะที่เรามีใช้กันทั่วๆไปเนี่ยขนาดนี้ใช้ได้เลยแต่ราคาเออ ไม่น่าใช้เลยนะครับแต่ว่าของหุ้นนะว่าแต่ราคาเขาก็ ซีดครับซีด เข้าใจตั้งราคาจริงๆเลย เอาเราไปครับ อันนี้ก็บล็อกกระแทกเหมือนกัน ราคาย่อมเยาลงมาแรงบิดก็ต่ำลงมาหน่อยนะครับอันนี้ไม่ต่ำมาแรงบิดเยอะทีเดียวสามร้อยสามสิบเก้านิวตันเมตรนะครับ ราคา แปดพันหนึ่งร้อย กว่าอันนี้น่าใช้ครับน่าใช้ใครที่เป็นสายช่างเนี่ยผมแนะนำให้เสียตังค์เลยครับ อันนี้ ส่วนอันนี้งานหนักครับ บล็อกกระแทกงานหนักครับ เรียกว่าแบบ สิบล้อไอสิบล้อยังไงน็อตตัวไหนก็ถอดได้หมดอะสำหรับน็อตสิบล้อนะ หนึ่งพันสามร้อย กว่านิวตันเมตร เรียกว่า น็อตอะไรก็ไขเข้าไขออกได้อะได้ทุกน็อต อันนี้ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย โอ้วะอุบวะ ใช้ได้ อันนี้ ลองลองลงมาเนี่ย แรงบิดสูงสุด สองพัน อันนี้สูงกว่าดิ เมื่อกี้นี้ สามพัน นี่ สองพัน โอ้อันนี้ลองลงมา หมื่นสี่พัน โอ้ราคา ของเขาดีคุณภาพเขาสูง ราคาก็สูง อันนี้มันซุปเปอร์นะอันนี้ซุปเปอร์นะครับไขอย่างแน่นอะสำหรับอุตสาหกรรมเลยวะหรือว่าน็อตล้อรถสิบล้อรถรถพ่วงรถเทรลเลอร์ ตัว สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย โว้ย ราคาใช้ได้ใช้ได้ อันนี้เครื่องแยกสกัดปูนทำให้ เอาปูนให้มันแตกนะ เจาะกระแทกตัวละสามหมื่นกว่า อันนี้ใช้แบตเตอรี่นะ ที่คุณเคยเห็นปั๊มลมที่มันดังฟู ตลอดอันนี้ใช้ใช้แค่แบตเตอรี่เท่านั้นไม่ต้องใช้ไฟฟ้าใดๆ อันนี้ก็บล็อกกระแทกไร้สาย ตัวใหญ่ไอ้บล็อกตัวใหญ่อันนี้ขนาดหนึ่งนิ้วเลยนะแกนแกนไอ้เจ้าตัว อุปกรณ์ที่ใช้สวมอะ ขนาดหนึ่งนิ้วหรือว่าเบอร์ใหญ่เลย หมื่นแปด อันนี้สว่านโรตารี่ อันนี้ก็เจาะปูนด้วย สว่านแบบเจาะปูนด้วยสกัดปูนได้ด้วยแล้วก็เจาะ กลมๆธรรมดาเฉยๆได้ด้วยนะอันนี้ก็หมื่นหก หนักๆอันนี้สว่านโรตารี่ อ่า สิบแปดโวลต์ สองหมื่นหก โอ้โห เครื่องมือก่อสร้างแต่ละอันไม่ได้ถูกเลยเนี่ย อันนี้ สี่หมื่นห้าพัน นะสว่านโรตารี่กระแทกชนิดห้ากิโลโอ้โหรุ่นแม็กด้วย อันนี้ก็สว่านโรตารี่เหมือนกัน มีหลายรุ่นนะ สี่หมื่น เครื่องเจียร์ใหญ่เลยนะขนาดเก้านิ้ว โอ้โห หมื่นแปดพันแปดร้อย ตัวใหญ่คุณภาพสูง อันนี้เครื่องเจียร์สี่นิ้ว อันนี้ผมก็อยากซื้อครับ แปดพันสี่ร้อย บาท แปดพันสี่ร้อย เครื่องเจียร์สี่นิ้วไร้สาย อันนี้ แปดพัน อันนี้เครื่องเจียร์สี่นิ้วไร้สายอีก อันนี้แตกต่างกันที่รอบความเร็วแล้วก็สวิตช์ สวิตช์แบบล็อกกับสวิตช์แบบกด อันนี้ก็เครื่องเจียร์ห้านิ้วแบบปรับรอบได้ก็คือไอ้ที่เราเปิดสวิตช์มันเป็น volume เร่งเบาได้ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ กว่าหมื่นหนึ่งอะนะ อันนี้เครื่องเจียร์ห้านิ้ว ปรับรอบสวิตช์ torque สวิตช์ torque แล้วก็มีระบบเบรกอันนี้ก็คือปล่อยนิ้วแล้วใบมันจะหยุดหมุนเร็วมาก เรียกว่าพอปล่อยแล้วแทบจะหยุดเลยนะ อันนี้ เก้าพันสองร้อย อันนี้เป็นแท่นตัดเลยนะเหมาะกับงานไม้นะอันเนี้ย สามหมื่นหกพัน โอ้โห งานช่างลงทุนมหาศาล อันนี้เลื่อยวงเดือนมือถือ หมื่นสามพัน โอ้โห อันนี้ผมเคยเห็นเขาเขาซื้อมารีวิวแรงแรงแรงไม่ต่างอะไรกับไฟฟ้าเลยนะอันเนี้ย แต่กินไฟแค่สิบแปดโวลต์นะเนี่ย อันนี้ก็เลื่อยวงเดือนแต่ขนาดเล็กลงมานะ หมื่นสองพันเก้าร้อย เครื่องตัดไร้สายเก้านิ้วโหอันนี้ยิ่งใหญ่ครับ ผมก็เห็นเขาเอาไปใน ไอ้พวกกู้ชีพนะที่เขาไปตัดเวลาเกิดอุบัติเหตุตัดโอ้โหเครื่องใหญ่ แรงตัดมหาศาลอ่ะ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทโอ้ยแพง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  อันนี้เลื่อยชักอเนกประสงค์อันนี้เป็นเป้าหมายผมเลยครับผมต้องมีมันให้ได้อันเนี้ย แปดพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาท เลื่อยชักเอาไว้ตัดกิ่งไม้ อันนี้เลื่อยชักอีกตัวหนึ่งครับแต่ราคาแพงกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห แต่ละอันเขาราคา ไม่ค่อยเป็นมิตรภาพกับช่างเลย อันนี้ใครช่างสายงานเหล็กชิ้นนี้ต้องมีครับ เลื่อยตัดเหล็กครับแบบโซ่สายพานนะนะแบบสายพานอันนี้ตัดเนียนตัดกิ๊บไม่มีสะเก็ดไฟผมว่าอันนี้แม่ง คนคิดมันคิดช้าว่ะสมัยก่อนน่าจะมีตัวนี้มาผมว่ามันใช้งานดีมากแต่ราคาจุกอ่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันกว่าโอ้โหหมื่นห้า หมื่นห้าแพงมาก อันนี้เลื่อยชักอเนกประสงค์อีกหมื่นสาม อันนี้เครื่องเจียคอตรงโอ้โห ตัวนี้น่าใช้ครับใช้ขัด ใช้เจียงานให้มันแบบมุมเล็กๆอะไรเงี้ยครับ เก้าพัน กว่า มุมเล็กๆแต่เงินไม่เล็กนะ อันนี้เป็นกรรไกรตัดสังกะสีอ่ะเป็นกรรไกรตัดสังกะสี ไม่ต้องออกแรงหนีบให้เมื่อยฮะ กดสวิตช์มันก็ตัดจืดๆๆๆเลยนะหมื่นสองกว่าเฮ้ย แท่นตัดไฟเบอร์ ไอตัวเมื่อกี้ผมว่าดีกว่านะไอเจ้าตัวนี้มันไม่มีสะเก็ดไฟไอเจ้าตัวเมื่อกี้ไม่มีสะเก็ดไฟตัวนี้มีสะเก็ดไฟแต่ว่าใบอะถูก ใบถูกไอตัวนั้นใบใส่สายพานโซ่อันนั้นน่าจะ แต่แต่พันมั้งแต่นี่มันใบแค่หลักร้อยอ่ะสองร้อยสามร้อย ใบมันถูกกว่าแต่เครื่องก็สองหมื่นสี่เลยนะ อันนี้เครื่องคนสี คนสีในในถังอะนะคนสีให้มันแบบมิกกันหรือว่าปรับเฉดสีอ่ะ หมื่นสอง หาไม้คนเด้อ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายในใจผมเหมือนกันนะ เลื่อยจิ๊กซอว์ เออเลื่อยจิ๊กซอว์นี่แหมอยากมีจริงๆ หมื่นสาม <laughs> ราคาไม่อยากมีอะ อันนี้ เครื่องขัดลูกเบี้ยว อันนี้ ขัดรถไม่ได้นะ ขัดสีรถไม่ได้อันนี้มันขัดกินเนื้อเลยนะอันเนี้ยต้องเป็นพวกงานสีที่เขาซ่อม เจียเนื้อสีออกทีละน้อยน้อยแต่ไม่ใช่ขัดเงาแลกเกอร์ไม่ใช่นะอันเนี้ยใช้ขัดให้มันแบบสึกหรอออกไปเร็วเลย ไม่ใช่แบบขัดเงาอันเนี้ย โอ้เจ็ดพันกว่าบาท นี่ เครื่องเซาะร่องเขาใช้ชื่อชื่ออะไรโฮซอหรือไง ที่เขาแกะงานไม้เป็นรูปทรงต่างๆมีหัวมันมาใส่แล้วก็แกะสลักตาม การกินเนื้อที่เป็นเหลี่ยมเป็นมนเป็นสันนะนะอันเนี้ยน่าใช้อยู่นะรอบจัดมาก หมื่นสองพันกว่าบาทเนี่ย อันนี้กบใส่ไม้ครับ กบใส่ไม้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบบาทโอ้ ซื้อไหวไหมเนี่ย หมื่นหนึ่ง อันนี้โต๊ะเลื่อยไร้สายเป็นเลื่อยวงเดือนนะเนาะ อันเนี้ย สองหมื่นกว่าเลยนะโอ้โห โอ้โห อยากได้ <laughs> แต่แพง อันนี้เป็นขาโต๊ะของไอ้เจ้าเลื่อยตัวเมื่อกี้นะเลื่อยก็แพงดูขาโต๊ะดิ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้าโอ้โหชุดนี้ ช่างงานไม้กว่าจะคืนทุน ยังไม่พองานไม้อันนี้เครื่องยิงตะปูครับ เป็นไงสองหมื่นนิดๆ <laughs> เครื่องยิงตะปูสองหมื่นนิดๆครับ ทำกี่งานกว่าจะได้คืนทุนเนี่ยโอ้เขาน่าจะถูกกว่านี้เนาะ อันนี้ แบบเลื่อยยนต์อะแต่เป็นมอเตอร์เลื่อยโซ่เลื่อยโซ่สิบเอ็ดนิ้วไร้สาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้เป็นอะไรวะ เครื่องมืองานสวนอเนกประสงค์เหรอ เป็น ที่ตัดหญ้าป่ะเครื่องตัดหญ้านะน่าจะเป็นงั้นนะหมื่นหนึ่งอะ อันนี้เครื่องตัดแต่งกิ่งทำพุ่ม อันนี้เป็นเหมือนก้างปลามันจะมีใบเลื่อยขบกันอยู่เป็นกรรไกรหลายๆอันนะตัดตัดตัดเป็นแนวตรงเลยเชียว หมื่นสองไง หัวตัดแต่งพุ่ม อันนี้อะไรไม่รู้จักอ่ะ หัวหัวต่อตัดขอบสนาม ตัดที่มันอยู่ระหว่างพื้นดินกับแผ่น ปูนมะรอยต่อตรงนั้นอะ ห้าพันกว่าบาทเนี่ย หัวต่อขยายยาว หวีสามพันกว่าบาท อันนี้ชุดพ่นยา สะพายหลัง อันนี้เป็นเคยเห็นคนฉีดยาหญ้าฉีด ปุ๋ย ทางใบไหมที่เขาฉีดพ่นเป็นละอองฝอยเจ้าเครื่องนี้ฉีดได้ แปดพันห้า แปดพันห้าบวกด้วยเจ็ดพันสำหรับถังต้องซื้อถังไปด้วยโอ้โห งานนี้เป็นหมื่น อันนี้เป็นแบบถังพ่นพร้อมปืนฉีดเลยนะ เก้าพันหก อันนี้เครื่องพ่นลม หนึ่งในสิ่งที่ผมอยากได้เหมือนกันเสียตังค์แน่นี่ครับ สี่พันสอง อันนี้ก็เครื่องพ่นลมกัน เครื่องเป่าลมร้อนสายท่อหดอะนะที่เป่าลมร้อน ห้าพัน เอาไฟแช็กเถอะ แล้วก็นี่ครับเครื่องขัดเงาโอ้ซื้อรถมาต้องซื้อเครื่องนี้ครับ เครื่องขัดเงาสีรถยนต์นั่นแหละ หมื่นสามพัน บาทแต่มีอุปกรณ์ให้หลายชิ้นนะไม่ใช่แค่เจ้าตัวนี้นะ หมื่นสามพัน นี่ไม่ได้ได้แต่ตัวเครื่องผมเห็นละอยากได้อยู่ ได้ ได้อะไรหลายอย่างอ่ะครบเซตอ่ะ หมื่นสามพัน เนี่ย ไอ้เจ้านี่เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่นนอกสถานที่ใช้แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ หกพัน กว่าบาท อันนี้เครื่องดูดฝุ่น เหมือนกันครับแต่คุณภาพน่าจะสูงขึ้นนะ ใช้แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย อันนี้เครื่องดูดฝุ่นแบบเบเบ สองหมื่นกว่านะ <laughs> อันนี้ก็เครื่องดูดฝุ่นเหมือนกันแบบมือถือเล็กๆเลย ห้าพันเก้าร้อย อันนี้เครื่องดูดฝุ่นแบบเดินตามเฮ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะ หมื่นสามพัน นะเนี่ยโอ้โห แพงจริง อันนี้ปั๊มลม ได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า พี เอส ไอ เลยนะโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะใช้แบตเตอรี่ ปั๊มลมแบตเตอรี่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สามหมื่น นะ อันนี้พัดลมคลายร้อนหรือพัดลมเพิ่มร้อนนะแพงจัดเลย สี่พันกว่าบาทนะเนี่ย อันนี้เครื่องร้อยสายไฟ อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจว่าหลักการเขาทำไงนะ ดูแปลกหูแปลกตาดี เก้าพันเก้าร้อย เนี่ย นี่เช่นกันครับ สองตัวนี้น่าใช้คู่กันไหมกับตัวเมื่อกี้เนี่ย เครื่องลวดร้อยสายไฟเหมือนกันเนี่ย อันนี้เป็นรูปภาพสาธิตการดูดฝุ่นครับ อันนี้อันหนึ่ง เครื่องดูดฝุ่น อันนี้เครื่องตัดสายไฟขนาดใหญ่เลยนะแบบสายไฟแบบเท่าท่อนแขนน่ะ มันสามารถตัดได้นะเจ้าเครื่องเนี้ย หกหมื่นแปดพันเลยนะ อันนี้เจ้าเครื่องรัดสายไฟเวลาต่อเชื่อมสายไฟจะต้องมีเจ้าเข็มขัดรัดอะตัวนี้จะเป็นทำให้มันแบบ บีบแน่นเลยนะตัวละแสนหนึ่งอะโอ้โห ราคา อันนี้เป็นเครื่องตัดสายไฟขนาดใหญ่ แบบอย่างใหญ่เลยอะสายใหญ่ๆมันตัดขาดอะอันละแสนหกโอ้โห ไอ้เจ้านี่ เครื่องย้ำสายไฟ น้ำแรงกดมันหกตันเลยนะ อันนี้เครื่องย้ำสายไฟแสนสองเฮ้ย ระบบวงการไฟฟ้านี่ครับใช้เงินกับเครื่องมือเยอะเนี่ย อันนี้ปั๊มไฮดรอลิก ที่ฉีดน้ำมันไฮดรอลิกไปหายังอุปกรณ์ทั้งหลายนะไออุปกรณ์เมื่อสักครู่นี้ใช้ระบบไฮดรอลิกก็คือจะซื้อตัวไหนก็แล้วแต่แต่ต้องซื้อตัวนี้ด้วยตัวละแสนเก้า ตัวละแสนเก้าต้องซื้อตัวนี้เป็นตัวฉีดน้ำมันเข้าไปในระบบเมื่อกี้เนี่ย เจอจุก ก็จบไปกับเครื่องมือ Milwaukee ขนาด สิบแปด โวลต์นะครับใครที่เป็นสายช่างคาดว่าเล็งเห็นแล้วก็น่าจะถูกอกถูกใจในอุปกรณ์ในหลายๆชิ้นที่ ผมได้ถ่ายในโบรชัวร์ออกไปนะครับคาดว่าคงจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจให้กับคนที่มีความสนใจในเครื่องไม้เครื่องมือที่เอาไปใช้ประโยชน์กับอาชีพของตัวเองนะครับก็มาติดต่อหาซื้อหาใช้กันผมว่าเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพที่ดีเลยล่ะสำหรับไอ้เจ้า Milwaukee เนี่ยนะเขาค่อนข้างที่จะมีคุณภาพเลย แล้วก็เอาเอา <laughs> ไอ้นี่นี่ ไปไปไหน เดี๋ยว ค่อนข้างจะมีคุณภาพสูงอ่ะมีคุณภาพระดับสูงเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายช่างน่าจะรู้จักเครื่องมือยี่ห้อนี้ดีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นี่ก็ลองศึกษาดูนะครับว่าไอ้เจ้าเครื่องมือประเภทนี้มันดียังไงทำไมก็ถึงตั้งราคาสูงแต่ก็ยังมีคนซื้อคนขายกันอยู่นะครับเป็นเพราะอะไรด้วยราคาขนาดนี้และยังมีคนซื้อเนี่ยผมว่ามันต้องแลกด้วยกับประสิทธิภาพที่ค่อนข้างที่น่าเชื่อถือน่าเชื่อมั่นได้นะครับโอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ